สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ที่ช่อง SUPPA SHOP นะครับ ก็ วันนี้จะมาให้เทียบดูครับระหว่างสายของรุ่น 3-4 กับ รุ่น 5-6-7 นะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ วิธีดูนะครับ นี่ครับสีชมพูครับจะเป็นของรุ่น 3 รุ่น 4 ส่วนสีเทาครับจะเป็นของรุ่น 5-6-7 นะครับ วิธีดูก็เนี่ยครับดูข้างๆได้เห็นไหมครับว่ามันไม่เหมือนกัน ของรุ่น 3-4 ครับตรงเนี้ยมันจะไม่มีขอบขึ้นมา ส่วนของรุ่น 5-6-7 ครับจะมีขอบตรงนี้ ดูง่ายๆนะครับว่าเผื่อ ลูกค้าได้รับของไปแล้วแบบเอ้ยมันเล็กจังเว้ยนึกว่ารุ่น 3 รุ่น 4 แต่จริงๆไม่ใช่ครับ เนี่ยมันจะมองข้างหน้ามันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่พอเรามองข้างๆปุ๊บ จะรู้ได้ทันทีครับว่าอันเนี้ยของรุ่น 3-4 มันจะแบบเรียบเลย ไม่มีอะไรเลย ส่วนของรุ่น 5-6 ครับมันจะมีเนี่ยครับมันจะมีขอบขึ้นมา ครับก็วันนี้นะครับก็จะมาโชว์แค่นี้นะครับว่าวิธีการเทียบสายของรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ ครับไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ